บอกเลยว่าเรื่องนี้แหละทำให้ตองเข้าวงการซีรีส์เกาหลีได้ง่ายดายมาก แล้วมันเป็นความที่แบบ สวัสดีค่ะตอง Together วันนี้ตองจะมาทำคลิป อืม แนะนำซีรีส์ดีใน Netflix อ่าสำหรับตองแล้วกันนะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย คือตองอ่ะ บอกตรงว่าไม่ค่อยจะดูหนังซีรีส์อะไรพวกนี้ แต่ถ้าได้ดูแล้วเรารู้สึกว่าเออมันสนุกอะไรเงี้ย ดูจบเร็วมากแบบสามวันจบสองวันจบอย่างเงี้ยต้องทำให้ได้ คือดูต่อๆกันไปเลย ตองก็เลยมีซีรีส์มาแนะนำให้ทุกคน ตอนนี้คือตองอ่ะมีสามเรื่องหลักๆเลยที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปดูกัน อืม เอาง่ายๆคือสองเรื่องแรกอ่ะจะเป็นแนวมุงมิงกุ้งกิ้งน่ารักน่ารักดูแล้วยิ้มตามได้ เออ
Okay.
ส่วนอีกเรื่องก็จะเป็นแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะลุ้นระทึกหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะ โอเคมาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลย เรื่องแรกตองอยากแนะนำเรื่อง Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉิน อันเนี้ยคือน่ารักมาก ตองดูแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์แต่เรื่องเนี้ย ตอนมันออกอากาศหรือมันฉายอ่ะ มันจะมีอาทิตย์ที่เว้นไปคือไม่ได้ฉายก็มี อืม คือเหมือนเขาถ่ายเสร็จเขาก็ฉายเลยแบบเนี้ย คือเรื่องนี้ตองว่าน่ารักดีนะ เออ จริงน่ารัก เรื่องนี้นะมันจะเป็นแนวแบบ romantic comedy อะไรประมาณเนี้ย มันทำให้เราสามารถยิ้มหัวเราะเศร้าไปกับมัน คือตองว่าคล้ายๆเรื่องกอบลินเลย คือมันเนื้อเรื่องมันจะเป็นแบบ ตรงๆมาอย่างงี้ ตรงๆแล้วแบบเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง เออ มันเป็นอารมณ์ที่แบบแป๊บๆสมมติยิ้มอยู่อะ ซีรีส์เนี้ยมันจะทำให้เราดิ่งไปเลยก็ได้ หรือพอดิ่งเสร็จมันจะทำให้เรากลับมายิ้มเลยก็ได้ อืม ก็มีหักมุมบ้างเล็กน้อย อืมมันก็มีหักมุมอะซีรีส์เรื่องนี้นะมีทั้งหมดสิบหกตอน สามารถไปติดตามดูกันได้ที่ Netflix อะเรื่องย่อคร่าวๆนะก็คือเหมือนนางเอกอะ เล่นเครื่องร่อนแล้วบังเอิญเกิดพายุเข้า ก็เลยไปพัดตกที่ประเทศเกาหลีเหนือ แล้วมันเป็นเขตที่มีแต่ทหารใช่ไหมตรงนั้นอะ แล้วก็ดันไปเจอพระเอก พระเอกแล้วก็แก๊งของพระเอกอะก็ช่วยนางเอกแบบช่วยปกปิดว่านางเอกที่มาจากประเทศเกาหลีใต้อะเออมาอยู่ที่ประเทศเกาหลีเหนือตอนนี้ แล้วก็พยายามช่วยกันเพื่อส่งนางเอกอะกลับไปเกาหลีใต้ให้ได้ แล้วระหว่างที่ ช่วยเหลือนางเอกอะมันก็จะมีฉากน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะคือแบบน่ารักมาก อันเนี้ยน่ารักจริงๆ ลองไปติดตามกันดูได้ เนื้อเรื่องไม่ยืด มันดูได้เรื่อยๆเรื่องเนี้ยเออพระรองกับนางรอง คือดี ดีมาก ตองปลื้มปิ่มนางรองกับพระรองมากๆ คือหน้าตาก็น่ารัก แล้วมันเป็นความที่แบบ สองคนเนี้ยเข้ากันได้มันเลยอะไรก็คือลงตัวไปหมดแต่มันมีฉากเศร้าอยู่นะ ก็ลองไปติดตามกันได้นี่คือเรื่องแรกที่ตองอยากแนะนำ โอเคทุกคนอ่ะที่ตองบอกว่าเรื่องแรกที่ตองอยากแนะนำคือเรื่องนี้ใช่ไหมแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยเข้าวงการซีรีส์เกาหลีอะไรแบบนี้มาตองอยากแนะนำให้ไปดูเรื่อง While You Were Sleeping ก่อนเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ตองอ่ะเข้าวงการซีรีส์เกาหลีได้บอกเลยว่าเรื่องนี้แหละทำให้ตองเข้าวงการซีรีส์เกาหลีได้ง่ายดายมากแต่ละตอนอ่ะพอตอนจบอ่ะมันจะทิ้งปมให้เราเว้ยแล้วแต่ละตอนอ่ะคือมันแก้ปมไปทีละปมทีละปมใช่ไหมมันทำให้เนื้อเรื่องอ่ะไม่น่าเบื่อคนที่เข้ามาดูอ่ะตองว่าถ้าดูเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกอ่ะน่าจะเข้าลัทธิซีรีส์เกาหลีได้ง่ายมากมันเป็นซีรีส์ที่พูดเลยว่าไม่มีความน่าเบื่อเลย มันแก้ปัญหาแก้ไขปมอยู่ตลอดเวลาอยู่ทุกอยู่ทุกตอนทุกตอนเลยอะตองรู้สึกว่า While You Were Sleeping นี่ก็เข้าถึงง่ายดีใครอยากเข้าไปดูก็เออเรื่องนี้เลยแนะนำมีใน Netflix เหมือนกันนะเอาง่ายๆอ่ะตองให้เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกสำหรับคนที่อยากเข้าลัทธิซีรีส์เกาหลีเพราะว่าตองว่าหลายๆคนอ่ะน่าจะผ่านการดูเรื่องเนี้ยมาแล้วแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูไปตามเรียกว่าตามได้ปะวะ <laughs> ไปลองดูเรื่องนี้ดีค่ะ คือ While You Were ตองอ่ะพูดคร่าวๆตองกลัวพูดไปแล้วตองไป spoil อ่ะเข้าใจไหมเออเอาง่ายๆคือมันเหมือนเกี่ยวกับความฝันอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยน่ารักเป็นเรื่องแรกที่ตองชอบลีจงซอกแล้วก็ชอบมากๆหาใครมาแทนที่ไม่ได้ตอนนั้นจนได้มาเจอกับลีดงวุกกลายเป็นชอบควบสองเอาง่ายๆเหมือนยิ่งดูซีรีส์ก็ยิ่งจะมีคนที่เราชอบเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆต่อไปเรื่องที่สองที่ตองอยากแนะนำนะคือเรื่อง Touch Your Heart เป็นคู่รองของกอบลินอะมาเล่นถ้าใครอยากดูแล้วอินไปกับมันมากๆอะแนะนำให้ไปดูกอบลินให้จบก่อนแล้วก็ดูเรื่องนี้ตามเลยเพราะตองอะเป็นหนึ่งในนั้นที่ทำแบบนั้นคือตอนนั้นอะตองดูกอบลินจบปุ๊บ Touch Your Heart อะ on air พอดีแล้วก็ดู แล้วอินอินมากเพราะว่าคู่นี้เคมีเข้ากันและน่ารักมากเหมือนกันก็เป็นแนว romantic comedy มีทั้งหมดสิบหกตอนเรื่องย่อสั้นๆก็เหมือนว่านางเอกอะเป็นดาราดังแต่ทีเนี้ยมีข่าวฉาวก็เลยทำให้ตกอับหนังเรื่องถัดไปที่เขาจะได้เล่นเป็นบทเกี่ยวกับเลขาของทนายความนางเอกก็เลยหาทางเพื่อที่จะเข้าไปแบบหาประสบการณ์เกี่ยวกับเลขาของทนายความผู้จัดการพระเอกก็เลยช่วยแล้วให้นางเอกอะไปเป็นเลขาของพระเอกเพราะพระเอกเป็นทนายความแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันก็ได้ทำงานด้วยกันแต่พระเอกจะเป็นคนแบบ แรกๆอ่ะแบบเย็นชาพอหลังๆน่ารักตองชอบมาตั้งแต่กอบลินแล้วพอมาดูเรื่องนี้ยิ่งชอบจ้า หล่อดีดีจริง
Okay.
เรื่องถัดไปเรื่องที่สามจะแปลกแหวกแนวไปจากสองเรื่องที่ตองแนะนำแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ตองบอกว่าให้ไปดูเป็นการเริ่มต้นเข้าลัทธิดูซีรีส์เกาหลี คือเรื่อง La Casa de Papel เป็นแนวประมาณหนังเกี่ยวกับการปล้นอะไรแบบเนี้ยวางแผนต้องมีแผนก่อนถึงจะไปปล้นอะไรแบบเนี้ยมันเป็นซีรีส์หรือหนังแนวที่ตองไม่ค่อยไม่ค่อยดูหรือว่าไม่เคยดูเลยอะเออส่วนมากตองจะดูพวกรักอะไรแบบเนี้ยมากกว่า แต่อันเนี้ยพอตองเข้ามาดูปุ๊บก็เฮ้ย ลุ้นลุ้นมากเรื่องนี้บอกเลยว่าตองลุ้นมากเรื่องย่อของซีรีส์เรื่องนี้สั้นมากคือ มันเป็นการวางแผนของการปล้นเหมือนที่ตองบอก คือเหมือนวางแผนกันประมาณหนึ่ง สอง สามคนประมาณนี้และทีเนี้ยก็ไปหาผู้ร่วมอุดมการณ์เออมาช่วยแบบช่วยปล้นเพราะว่า คนคิดอะเหมือนว่าเก่งแค่ความคิดเก็ตปะแต่ปล้นไม่เก่งแต่คนทำอะก็คิดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าปล้นเก่งเก็ตไหมอารมณ์เหมือนคนลงมือทำอะมันก็จะเก่งด้านลงมือทำแต่คนที่ใช้หัวคิดอะมันก็จะลงมือทำไม่ค่อยเก่งอารมณ์ประมาณนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับแนวปล้นใช่ไหมแปลว่าต้องมีโจรพอมีโจรแล้วก็ต้องมีตำรวจเพื่อมาคอยจับซีรีส์อ่ะมันทำให้ตองเอาใจช่วยโจรมากกว่าช่วยตำรวจให้จับโจรได้ตองว่าทุกคนน่าจะเป็นคนที่ดูลาคาซาดิพาเพลอ่ะเอาใจช่วยโจรมากๆอ่ะแบบพอโจรบาดเจ็บอ่ะคือแม่งเราก็เจ็บเว้ยแล้วเราเศร้าเศร้าไปกับโจรมากเลยแล้วยิ่งแบบพอรู้ว่าตำรวจจะจับได้เงี้ยโอ้โหคนลุ้นแบบต้องหนีอ่ะต้องหนีให้ได้นะเออ แล้วมันต้องมีตัวละครอะที่ทำอะไรโง่ๆไปใช่ไหมอันนั้นก็คือหัวเสียว่าถ้ามึงไม่ทำแบบเนี้ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้อะแต่ถ้าสมมติมึงไม่ทำอย่างนี้หนังก็จะเล่นอะไรไม่ได้ เออแต่เราก็เข้าใจเข้าใจมันนะแต่ตอนนี้ตองยังไม่ได้ดูซีซั่นสี่นะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนที่ดูอ่ะเพื่อนบอกว่าเออแรกๆมันจะเอื่อยแล้วมันค่อยมันหลังๆอะไรประมาณเนี้ยคือตองรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยแรกๆมันจะเอื่อยแทบทุกซีซั่นเลยนะแต่พอเริ่มหลังๆอ่ะมันจะเริ่มมันเหมือนแรกๆอ่ะมันจะปูทางมาก่อนแล้วหลังๆอ่ะมันค่อยลงมือแบบมันอ่ะหลังๆมันลุ้นอ่ะต้องอยากกอมากอยากกอให้รู้ว่าเฮ้ยแม่งจบยังไงวะจริงๆคือซีรีส์เรื่องนี้ใช่ป่ะพอเราดูตั้งแต่ซีซั่นแรกจนแบบ มาซีซั่นปัจจุบันเราจะรักตัวละครแล้วเราจะแบบรู้สึกผูกพันกับมันเราจะได้เห็นไหวพริบความฉลาดไหวพริบปฏิภาณของฝั่งทั้งฝั่งโจรทั้งฝั่งตำรวจจะรู้ว่าเฮ้ยโจรแม่งแบบดีอะฉลาดแบบเฮ้ยทำไมดูฉลาดกว่าฝั่งตำรวจเยอะเลยวะทำไมตำรวจถึงไม่ทำงั้นทำงี้มันมีแบบหลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้ว่าเออจริงๆอะ มันไม่ได้เป็นแค่การที่แบบเราเดินเข้าไปจี้แล้วเราเอาปล้นเอาของมาอย่างเงี้ยแต่มันเป็นการที่เราวางแผนเราคิดมาแล้วคิดเป็นตอนตอนตอนแล้วว่าตอนเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นทำให้เรารู้ว่าแบบเฮ้ยโจรแม่งไม่ธรรมดาเลยก็ประมาณนี้ตอนนี้ก็มีซีซั่นสี่แล้วสามารถไปดูได้ที่ Netflix นะจ๊ะ เออเห็นเพื่อนตองบอกว่ามันจะมีซีซั่นห้าด้วยนะเฮ้ยคือเอาจริงเยอะมากเลยนะเว้ยตั้งตั้งห้าซีซั่นอะอันนี้ขอแถมไปอีกเรื่องหนึ่งละกันเพราะว่าตองเพิ่งดูเพิ่งดูผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเออเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารที่โด่งดังมากขึ้นแท็กทวิตบ่อยมากหวังอี้ป๋ออะไรเนี้ยเพื่อนอะแนะนำมานานมากแบบหลายคนเลยบอกว่าไปดูซะมันดีมันดีมันดีแต่ตองแค่ห้าสิบตอนเลยเหรอ นานอะแบบขี้เกียจอะไปดูเรื่องอื่นไปดูแบบใน ไลน์ ที วี ก่อนแบบเชงเม้งอะไรเนี้ยตองอะชอบดูแบบชายชายมากกว่ารู้สึกว่ามันน่ารักกุ้งกิ้งเออ ก็จะไปหาดูใน ไลน์ ที วี แล้วทีเนี้ยพอว่าง ได้มาดูปารามาจารย์ลัทธิมารเกี่ยวกับซีรีส์ครอบครัวมากกว่าสำหรับตองนะเออครอบครัวหนักมากความสัมพันธ์แบบเพื่อนความสัมพันธ์ที่แค่ชั่วคราวแต่ทำให้เราอินแล้วทำให้เราร้องไห้เศร้าไปกับมันได้ทั้งที่อาจจะแบบเป็นความสัมพันธ์แค่แป๊บเดียวอะแต่มันทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นได้จริงๆเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ตองก็อยากแนะนำให้คนดูเหมือนกัน อยากให้ดูว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะเว้ยแล้วหน้าตาแต่ละคนก็คือดีจริงๆเออแล้วเหมือนว่ามันจะมีภาคต่อเขาเป็นแต่เป็นหนังของ ว่นเหนิงกับ ซือจุยอืมถ้าตองเรียกชื่อไม่ผิด น่าจะไม่ผิดแหละ <laughs> นั่นแหละสองคนนี้ ไปมีภาคแยกอีกแยกอีกภาคหนึ่งก็แต่ว่ามันจะมีแค่ใน วี ที วี นะก็ลองไปติดตามได้แต่มันต้อง วี ไอ พี เท่านั้นถึงจะดูได้เอาง่ายๆคือทุกคนที่เล่นในซีรีส์เรื่องเนี้ยคืองานดีทุกคนไม่รู้จะเล่าเรื่องย่อของเรื่องนี้ยังไงอะ เอาง่ายๆก็เหมือนว่ามันเป็นเกี่ยวกับความรักครอบครัว ความสัมพันธ์ทั้งนั้นเลยลองไปดูลองไปติดตามกันได้นี่ก็จะแบบเอออยากเอามาพูดให้ฟังว่าที่ตองดูพวกเนี้ย มันก็ดีจริงอยากแนะนำให้ทุกคนไปดูต่ออาจจะพูดแบบวกไปวนมางงๆก็ ขอโทษเลยด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ตองแบบมาพูดเกี่ยวกับซีรีส์อะไรพวกนี้เหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆตองอ่ะไม่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ดูซีรีส์ไม่ดูหนังอะไรแบบนี้อยู่แล้วการมาพูดอะไรแบบนี้มันก็ถือว่า ยากสำหรับตองอยู่นะอ่าถ้าสมมติแบบมีคนชอบคลิปนี้ใช่ไหมตองก็จะไปดูหนังแบบดูหนังดูซีรีส์มาเยอะๆจะได้แบบเออมาบอกทุกคนได้ว่าเรื่องไหนดีมาแนะนำให้ทุกคนดูต่อตองก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ tongtogether ด้วยนะคะจะมาพยายามทำคลิปลงบ่อยๆโอเคค่ะอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลย แล้วก็สามารถติดตามตองได้ที่ ไอ จี ที โอ เอ็น จี จี ดับเบิลยู อาร์ พี เนาะโอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย